นักเศรษฐศาสตร์ยังได้ประเมินการชุมนุมทางการเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับหากยังคงยืดเยื้อต่อไปและขยายวงกว้างมากขึ้นก็จะมีแนวโน้มเกิดความแรงส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนภาคการท่องเที่ยวน่าจะสร้างความเสียหายนะครับคิดเป็นมูลค่ามากถึง 130,000 ล้านบาทไปชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
ดูเหมือนว่าสถานการณ์ชุมนุมทางการเมืองที่เกิดขึ้นจะขยายวงกว้างขึ้นไปเรื่อยๆ จนหลายฝ่ายแสดงความเป็นห่วงและจับตามองเป็นพิเศษ โดยเฉพาะภาคธุรกิจที่อาจจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ โดยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินว่า หากการชุมนุมทางการเมืองยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงปลายปี และมีความสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดความรุนแรง จะส่งผลกระทบต่อภาคท่องเที่ยว ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและนักลงทุน รวมถึงการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างแน่นอน ซึ่งอาจสร้างความเสียหายมากถึง 130,000 ล้านบาท
จากวันนี้ไปการชุมนุมเนี่ยจะขยายยังไงนะคะจะรุนแรงแค่ไหน อันนี้จะมีผลว่าแล้วนักท่องเที่ยวที่คาดการณ์ว่าวางแผนว่าปีนี้ท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ย เขาจะเดินหน้าต่อหรือว่า จะยกเลิกนะคะทั้งนี้มันก็เลยขึ้นกับผลว่าผลของการชุมนุมมันจะเป็นยังไง
ขณะที่ท่าทีที่อ่อนลงของรัฐบาลและแถลงการของสมาชิกวุฒิสภา เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อสถานการณ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยหวังว่าสถานการณ์การชุมนุมจะสามารถคลี่คลายลงได้ภายใน 1-2 สัปดาห์นี้ โดยไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้น และคาดว่าในช่วงไตรมาส 4 หรือสิ้นปีนี้ เศรษฐกิจจะยังคงขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 3.5 และยังไม่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวและนักลงทุนมากนัก
ทุกฝ่ายเข้าใจว่ามันเดินหน้าไปจะเป็นความเสียหายของประเทศ มีการถอยหลังรัฐบาลถอยนะคะ แล้วภายใน2ไม่เกินประมาณ1สัปดาห์เนี้ยหรือว่า2สัปดาห์ไม่เกิน2สัปดาห์นะเหตุการณ์ยุติลง กลับคืนสภาพเดิมเนี่ยนะคะก็จะ 3.5% ของปีนี้คงไปได้เพราะว่านักท่องเที่ยวก็จะรู้ว่าสถานการณ์อันนี้ไม่ได้บานปลายอะไรนะคะ
อย่างไรก็ตามจากผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อสถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่มองว่ากระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยมากที่สุด รองลงมาคือส่งผลต่อการท่องเที่ยวของประเทศ ภาวะเศรษฐกิจ และการบริโภคสินค้าและบริการ ทีมข่าวเศรษฐกิจ NBT News Focus